สวัสดีค่ะ ฉันคือแพทย์หญิงโซเฟีย รามิเรซ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเพศชาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสุขภาพต่อมลูกหมาก ฉันทำงานดูแลผู้ชายที่มีอายุมากกว่า 60 ปีมานานกว่า 10 ปี และฉันได้เห็นทุกอย่างตั้งแต่ผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง เดินทางเล่นกับหลานนโดยไม่ต้องกังวลกับการเข้าห้องน้ำทุกชั่วโมงไปจนถึงผู้ที่ต้องใช้ชีวิตผูกติดอยู่กับอาการที่น่ารำคาญของต่อมลูกหมากโตต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำ5 หรือ 6 ครั้งทุกคืนปวดขณะปัสสาวะรู้สึกเหมือนปัสสาวะไม่สุดอยู่ตลอดเวลา และในบางกรณีถึงขั้นติดเชื้อซ้ำๆ และให้ฉันบอกคุณเลยว่าสองความจริงที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพันธุกรรมที่เลวร้าย ไม่ใช่เลยค่ะ ความแตกต่างมักจะอยู่ที่นิสัยในชีวิตประจำวันที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตราย แต่เมื่อเวลาผ่านไปนิสัยเหล่านี้จะทำให้ต่อมลูกหมากอักเสบและขยายใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นปัญหาที่แท้จริงลองนึกภาพคุณเออร์เนสโตวัย 72 ปีที่มาหาฉันในคลินิกเดินตัวตรงยิ้มกว้างและบอกฉันว่าเขานอนหลับได้ตลอดคืนโดยไม่มีสะดุด จากนั้นในการนัดหมายครั้งถัดมาคุณอันเบโตวัย 68 ปีก็เดินเข้ามาพร้อมๆกับรอยคล้ำใต้ตาและท่าทางที่เหนื่อยล้า เพราะคืนของเขาคือการเข้าออกห้องน้ำซ้ำๆทำไมคนหนึ่งถึงใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขแต่อีกคนกลับไม่เป็นเช่นนั้นคำตอบอยู่ที่สิ่งที่พวกเขาทำหรือไม่ทำในแต่ละวันวันนี้ฉันต้องการแบ่งปันสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้หลังจากการปรึกษาหลายร้อยครั้งและการทบทวนงานวิจัยทางการแพทย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ เช่น ฮาร์วาร์ด จอห์น ฮอปกินส์ และมหาวิทยาลัยแห่งชาติอิสระแห่งเม็กซิโก วงเล็บเปิดโดนวงเล็บปิด เราจะนับถอยหลัง 10 นิสัยที่อันตรายที่สุดต่อต่อมลูกหมากของผู้ชายสูงวัย และฉันจะไม่เพียงแค่บอกคุณเท่านั้น แต่ฉันจะอธิบายเหตุผลด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นภายในร่างกายของคุณ และที่สำคัญที่สุดคือคุณสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อหลีกเลี่ยงหรือย้อนกลับความเสียหายนั้นโปรดตั้งใจฟังให้ดี เพราะฉันจะเปิดเผยนิสัยที่อันตรายที่สุดทั้งหมดในตอนท้าย เชื่อฉันเถอะผู้ชายหลายคนประหลาดใจเมื่อได้ยินมัน และเป็นไปได้ว่าคุณก็อาจกำลังทำมันอยู่โดยไม่รู้ตัวดังนั้นหากคุณอายุเกิน 60 ปีหรือหากคุณรักใครบางคนที่ก้าวข้ามวัยนั้นไปแล้ว ข้อความนี้มีไว้สำหรับคุณเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยนิสัยที่ดูเหมือนเป็นเหตุผลสำหรับผู้ชายสูงวัยหลายคน แต่แท้จริงแล้วมันคือกับดักที่เงียบเชียบสำหรับต่อมลูกหมากของคุณนิสัยที่10ดื่มน้ำน้อยเกินไปฉันเข้าใจเหตุผลได้อย่างสมบูรณ์ ผู้ป่วยหลายคนบอกฉันว่าคุณหมอครับ ถ้าผมดื่มน้ำน้อยลงผมก็จะตื่นกลางดึกไปห้องน้ำน้อยลง และใช่ค่ะในระยะสั้นมันดูเหมือนจะได้ผลแต่สิ่งที่พวกเขาไม่เห็นคือผลกระทบที่นิสัยนี้มีในระยะยาวเมื่อร่างกายของคุณได้รับน้ำน้อย ปัสสาวะจะมีความเข้มข้นสูงนั่นหมายความว่าปริมาณเกลือแร่และของเสียในน้ำมีปริมาณเพิ่มขึ้นในปริมาณของเหลวที่ลดลง ผลลัพธ์คือปัสสาวะที่มีความเป็นกรดมากขึ้นด้วยค่า pH ที่ต่ำลงซึ่งจะระคายเคืองผนังกระเพาะปัสสาวะราวกับกระดาษทรายการระคายเคืองนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเมื่อเวลาผ่านไปการอักเสบสามารถลุกลามไปถึงต่อมลูกหมากได้ทำให้เกิดอาการบวมและไวต่อสิ่งกระตุ้นและเราไม่ได้พูดถึงแค่ปริมาณน้ำที่คุณดื่มเท่านั้นยาบางชนิดที่ผู้สูงอายุใช้กันทั่วไปเช่นยาขับปัสสาวะสำหรับความดันโลหิตหรือยาแก้แพ้ วงเล็บเปิดแอนตี้ฮิสตามินวงเล็บปิดจะส่งเสริมการสูญเสียของเหลวหากคุณทานยาเหล่านี้ และลดการบริโภคน้ำด้วยคุณกำลังสร้างสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับระบบทางเดินปัสสาวะของคุณให้แห้ง และต่อมลูกหมากของคุณต้องทนทุกข์ทรมานกับผลที่ตามมาฉันเคยเห็นกรณีที่เพียงแค่การแก้ไขภาวะขาดน้ำผู้ป่วยก็สังเกตเห็นว่าอาการแสบขณะปัสสาวะน้อยลงความเร่งด่วนในการปัสสาวะลดลง และแม้กระทั่งความถี่ในการเข้าห้องน้ำก็ลดลงทำไม เพราะเนื้อเยื่อที่อักเสบเริ่มฟื้นตัวเมื่อไม่ถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องด้วยปัสสาวะที่มีความเข้มข้น และเป็นกฎทางแก้ไม่ใช่การดื่มน้ำ 2 ลิตรในคราวเดียวก่อนนอนอย่างแน่นอนสิ่งที่เหมาะสมคือการดื่มน้ำทีละน้อยตลอดทั้งวัน ให้มีแก้วหรือขวดน้ำติดตัวไว้ และจิบเล็กน้อยทุก6 ชั่วโมงเคล็ดลับง่ายๆคือการสังเกตสีปัสสาวะของคุณ หากเป็นสีเหลืองอ่อนแสดงว่ามาถูกทางแล้วหากสีเข้มขึ้น ก็ถึงเวลาดื่มอีกเคล็ดลับที่สำคัญคือ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีที่ตื่นนอน หลังจากไม่ได้ดื่มมาหลายชั่วโมงร่างกาย และกระเพาะปัสสาวะของคุณจะขอบคุณคุณ และอย่ารอให้รู้สึกกระหายน้ำเมื่อคุณรู้สึกกระหายน้ำนั่นหมายความว่าคุณกำลังเริ่มขาดน้ำแล้วการดื่มน้ำให้เพียงพอไม่เพียงแต่ดีต่อต่อมลูกหมากเท่านั้น แต่ยังดีต่อสมองไตและข้อต่อด้วย และที่ดีที่สุดคือมันฟรี และทุกคนสามารถทำได้หากนิสัยก่อนหน้านี้โจมตีจากภายใน นิสัยนี้จะโจมตีจากภายนอก และเป็นไปอย่างเงียบเชียบจนหลายคนไม่ทันสังเกตเห็นจนกว่าจะเกิดปัญหานิสัยที่ 9. นั่งนานเกินไปบางครั้งฉันบอกผู้ป่วยของฉันว่าพวกเขาได้กลายเป็นนักโทษของเก้าอี้โดยไม่รู้ตัว และฉันไม่ได้หมายถึงแค่คนที่ทำงานในสำนักงานเท่านั้น แต่รวมถึงผู้เกษียณอายุที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ของวันดูโทรทัศน์ อ่านหนังสือหรืออยู่หน้าคอมพิวเตอร์เมื่อคุณนั่งเป็นเวลานานบริเวณฝีเย็บวงเล็บเปิด perineum วงเล็บปิด ซึ่งเป็นบริเวณระหว่างทวารหนักและอวัยวะเพศ จะต้องรับน้ำหนักอย่างต่อเนื่องแรงกดดันอย่างต่อเนื่องนี้จะไปบีบหลอดเลือด และจำกัดการไหลเวียนของเลือดไปยังต่อมลูกหมากและอุ้งเชิงกราน ผลลัพธ์คือออกซิเจนและสารอาหารที่ไปถึงเนื้อเยื่อลดลงซึ่งเหมือนกับเนื้อเยื่ออื่นๆในร่างกาย ที่ต้องการการไหลเวียนของเลือดที่คงที่เพื่อรักษาสุขภาพ และมีรายละเอียดสำคัญที่คนส่วนน้อยทราบ อุ้งเชิงกรานซึ่งประกอบด้วยชุดของกล้ามเนื้อ และเอ็นทำหน้าที่รองรับกระเพาะปัสสาวะ และช่วยควบคุมการปัสสาวะ เมื่อการไหลเวียนของเลือดลดลง และกล้ามเนื้อยังคงไม่เคลื่อนไหวกล้ามเนื้อเหล่านี้จะอ่อนแอลง อุ้งเชิงกรานที่อ่อนแอหมายถึงการปัสสาวะเล็ดมากขึ้นความรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุดมากขึ้น และความเสี่ยงของการอักเสบของต่อมลูกหมากที่เพิ่มขึ้นฉันจะเล่าเรื่องของคุณหลุยผู้ป่วยวัย 70 ปีที่หลงไหลในงานไม้เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในโรงงานของเขานั่งอยู่บนม้านั่งโดยจดจ่ออยู่กับชิ้นงานของเขา เขามาหาฉันด้วยความกังวลว่ารู้สึกแสบเมื่อปัสสาวะและสังเกตเห็นว่าต้องใช้เวลานานขึ้นในการขับปัสสาวะ เขาไม่ได้ติดเชื้อหรือมีนิ่วปัญหาคือการขาดการเคลื่อนไหวอย่างง่ายๆแทนที่จะห้ามงานอดิเรกของเขา ฉันแนะนำให้เขาใช้กฎ 30 ใน 2 คือทุก30 นาทีให้ลุกขึ้น และเคลื่อนไหวเป็นเวลา 2 นาทีอาจเป็นการเดินไปรอบต่อห้องยืดเส้นยืดสายขึ้นลงบันได 2-3 ขั้นหรือแม้แต่เดินอยู่กับที่สิ่งสำคัญคือการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและลดแรงกดดันต่อฝีเย็บในเวลาไม่กี่สัปดาห์ คุณหลุยบอกฉันว่าไม่เพียงแต่การทำงานของระบบทางเดินปัสสาวะของเขาดีขึ้นเท่านั้น แต่เขายังรู้สึกมีพลังมากขึ้น และความตึงเครียดที่หลังและขาของเขาลดลงด้วยดังนั้นหากคุณนั่งอยู่เป็นเวลานานให้ตั้งการเตือน ใช้นาฬิกาปลุกหรือแอปพลิเคชันในโทรศัพท์อย่าประเมินค่าพลังของการพักผ่อนที่กระฉับกระเฉงต่ำไป ต่อมลูกหมากก่อกระเพาะปัสสาวะ และแม้แต่หัวใจของคุณจะขอบคุณคุณ นิสัยที่ 8 ต่อบริโภคคาเฟอีนมากเกินไปนิสัยนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะคาเฟอีนมีอยู่ในหลายสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ไม่ใช่แค่ในกาแฟตอนเช้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในชาดำเครื่องดื่มชูกำลังน้ำอัดลมบางชนิด และแม้แต่ในช็อกโกแลตปัญหาไม่ได้อยู่ที่การดื่มกาแฟเป็นครั้งคราว แต่อยู่ที่การดื่มคาเฟอีนมากเกินไปในแต่ละวัน และนี่คือจุดที่ห่วงโซ่ของผลกระทบเชิงลบต่อต่อมลูกหมากของคุณเริ่มต้นขึ้นคาเฟอีนทำหน้าที่เป็นยาขับปัสสาวะอ่อน ตอนนั้นหมายความว่ามันทำให้ไตผลิตปัสสาวะมากขึ้น และแม้ว่ามันอาจจะดูเหมือนเป็นสิ่งที่ดีในการทำความสะอาดระบบ แต่จริงๆ แล้วมันเพิ่มความดันภายในกระเพาะปัสสาวะ ความดันที่เพิ่มขึ้นนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความเร่งด่วนและต้องเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นเท่านั้น แต่ยังบังคับให้ต่อมลูกหมากต้องทำงานต้านกระแสอีกด้วยคาเฟอีนกระตุ้นกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะโดยตรงทำให้ตอบสนองได้เร็วขึ้นสิ่งนี้นำไปสู่การหดตัวที่บ่อยขึ้น และโดยไม่ตั้งใจซึ่งในผู้สูงอายุ อาจทำให้เกิดอาการปัสสาวะเร่งด่วน ปัสสาวะเล็ดหรือความรู้สึกว่ากลั้นไม่อยู่คาเฟอีนอาจทำให้คอกระเพาะปัสสาวะหดตัว ซึ่งเป็นบริเวณที่เชื่อมต่อระหว่างกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ทางออกของปัสสาวะจะแคบลงการขับปัสสาวะไม่สมบูรณ์และมีปัสสาวะเหลืออยู่ในกระเพาะปัสสาวะ ปัสสาวะที่ค้างอยู่นี้สร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการติดเชื้อการอักเสบและเมื่อเวลาผ่านไป ก็คือต่อมลูกหมากโต ฉันจำกรณีของคุณมานูเอลชายวัย 66 ปีที่มาพร้อมกับกระติกน้ำร้อนกาแฟขนาดลิตรเสมอ เขาบอกฉันว่ามันคือน้ำมันเชื้อเพลิงของเขา เพื่อให้ตื่นตัวเมื่อเราเริ่มลดปริมาณการบริโภคของเขาลงทีละน้อย จาก 6 ถ้วยต่อวันเหลือ 3 ถ้วยจากนั้นเหลือ 1 ถ้วย และสุดท้ายเปลี่ยนเป็นกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีน เขาสังเกตเห็นสิ่งที่น่าประหลาดใจคือความเร่งด่วนในการปัสสาวะลดลงปัสสาวะเล็กน้อยลง และการนอนหลับตอนกลางคืนดีขึ้น มันไม่ใช่เรื่องของการตัดความสุขจากเครื่องดื่มที่คุณชื่นชอบ แต่เป็นการหาความสมดุลคุณสามารถเลือกกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีน ชาสมุนไพรเช่นคาโมไมล์หรือรอยบอสหรือแม้แต่เครื่องดื่มร้อนที่ไม่มีคาเฟอีนที่ให้ความรู้สึกสบายเหมือนกัน โดยไม่มีผลข้างเคียง หากคุณเป็นคนที่ไม่สามารถเริ่มต้นวันใหม่ได้หากไม่มีกาแฟลองลดปริมาณลงทีละน้อยกระเพาะปัสสาวะและต่อมลูกหมากของคุณจะขอบคุณ และเป็นไปได้มากว่าคุณภาพการนอนหลับและพลังงานของคุณในระหว่างวันก็จะดีขึ้นเช่นกันนิสัยที่ 7. กินอาหารรสเผ็ดและแปรรูปมากเกินไปฉันรู้ว่าสำหรับผู้ชายลาตินอเมริกาหลายคนและสำหรับฉันด้วย อาหารดีๆที่ไม่มีพริกหรือเครื่องเทศจัดจ้านดูเหมือนจะไม่สมบูรณ์ปัญหาคือเมื่อบริโภคมากเกินไปและสม่ำเสมอ ผลที่ตามมาต่อสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณก็จะตามมาในไม่ช้าอาหารรสเผ็ดจัดจ้านมีแคปไซซิน วงเล็บเปิดคาปเซเซอร์วงเล็บปิดซึ่งเป็นสารประกอบที่ทำให้เกิดความเผ็ดร้อนนั้นในปริมาณเล็กน้อยอาจมีประโยชน์รวมถึงกระตุ้นการเผาผลาญแต่เมื่อบริโภคมากเกินไปและต่อเนื่องแคปไซซินจะทำให้การอักเสบทั่วร่างกายเพิ่มขึ้นการอักเสบทั่วร่างกายนี้ยังส่งผลกระทบต่อเนื้อเยื่อของกระเพาะปัสสาวะและต่อมลูกหมากทำให้เนื้อเยื่อเหล่านั้นไวต่อสิ่งกระตุ้นและตอบสนองได้เร็วขึ้นทีนี้ลองเพิ่มอาหารแปรรูปที่มีอยู่มากมายในอาหารสมัยใหม่เข้าไปอีกฉันกำลังพูดถึงไส้กรอกอาหารจานด่วนซุปสำเร็จรูปขนมขบเคี้ยวแบบซองทั้งหมดนี้เต็มไปด้วยโซเดียมไขมันทรานส์และสารเคมีปรุงแต่งเกลือที่มากเกินไปมีส่วนทำให้ร่างกายกักเก็บของเหลวและเพิ่มแรงกดดันต่อกระเพาะปัสสาวะไขมันทรานส์และสารปรุงแต่งบางชนิดไปรบกวนความสมดุลของฮอร์โมนซึ่งส่งเสริมการผลิตไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนวงเล็บเปิด DHT วงเล็บปิดซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับการเจริญเติบโตของต่อมลูกหมากในการปรึกษาหารือฉันได้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าว่าการเปลี่ยนแปลงอาหารง่ายๆสามารถเปลี่ยนชีวิตผู้ป่วยของฉันได้อย่างไรคุณเปโดรวัย 69 ปีมีนิสัยชอบกินไส้กรอกแฮมและเคซาดิยาที่มีพริกเยอะเกือบทุกวันเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการแสบขณะปัสสาวะและต้องตื่นกลางดึกหลายครั้งเมื่อเขาตัดสินใจลดอาหารรสเผ็ดลงเหลือสัปดาห์ละ2 ครั้งและแทนที่ไส้กรอกด้วยปลาและพืชตระกูลถั่วภายในเวลาไม่ถึง2 เดือนเขาก็บอกฉันว่าคุณหมอครับตอนนี้นอนหลับดีขึ้นและไม่รู้สึกแสบร้อนอยู่ตลอดเวลาแล้วทางแก้ไม่ใช่การกำจัดรสชาติที่เราชอบออกไปโดยสิ้นเชิงแต่คือการสร้างความสมดุลและเลือกให้ดีขึ้นเราสามารถใช้เครื่องเทศอ่อนโยนเช่นขมิ้นชันหรือขิงซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบแทนที่จะเป็นอาหารทอดและขนมขบเคี้ยวแปรรูปให้เลือกถั่วเมล็ดฟักทองวงเล็บเปิดดีเยี่ยมสำหรับต่อมลูกหมากวงเล็บปิดหรือผลไม้สดรวมผักสีสดใสปลาที่มีไขมันดีเช่นแซลมอนหรือซาดีนและน้ำมันเพื่อสุขภาพเช่นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษอาหารเหล่านี้ให้สารต้านอนุมูลอิสระกรดไขมันโอเมก้า 3 และสารอาหารที่ช่วยรักษาต่อมลูกหมากให้อยู่ในสภาพที่ดีจำไว้ว่าการอักเสบเรื้อรังคือหนึ่งในศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของต่อมลูกหมากสิ่งที่คุณใส่ในจานทุกวันอาจเป็นยาหรือยาพิษที่เลวร้ายที่สุดของคุณนิสัยที่ 6 การปัสสาวะนิสัยนี้เป็นเรื่องปกติมากกว่าที่คุณคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ชายสูงอายุที่ไม่ต้องการขัดจังหวะสิ่งที่กำลังทำอยู่หรือหลีกเลี่ยงการเข้าห้องน้ำในที่สาธารณะด้วยความเขินอายอย่างไรก็ตามการกลั้นปัสสาวะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่คุณสามารถทำได้กับต่อมลูกหมากของคุณเมื่อกระเพาะปัสสาวะเต็มและคุณไม่ถ่ายออกกระเพาะปัสสาวะจะเริ่มยืดออกมากกว่าที่ควรการยืดตัวนี้จะสร้างแรงกดดันโดยตรงต่อต่อมลูกหมากที่อยู่ด้านล่างบีบอัดเนื้อเยื่อเมื่อเวลาผ่านไปแรงกดดันอย่างต่อเนื่องนี้อาจมีส่วนทำให้ต่อมลูกหมากโตขึ้นแต่ปัญหาไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นเมื่อปัสสาวะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนานเกินไปจะกลายเป็น แหล่งเพาะเชื้อที่สมบูรณ์แบบสำหรับแบคทีเรียการสะสมนี้อาจนำไปสู่การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ และเนื่องจากต่อมลูกหมากอยู่ใกล้มากก็แบคทีเรียเหล่านี้จึงสามารถแพร่กระจายได้อย่างง่ายดายทำให้เกิดต่อมลูกหมากอักเสบวงเล็บเปิด prostatitis วงเล็บปิด ซึ่งเป็นการอักเสบที่อาจเจ็บปวดและรักษายาก โดยเฉพาะในผู้ชายสูงอายุฉันจำคุณไฮเม ผู้ป่วยวัย 74 ปีที่สารภาพกับฉันว่าเพื่อไม่ให้ขัดจังหวะการเล่นโดมิโนกับเพื่อนนเขาจึงใช้เวลาหลายชั่วโมงโดยไม่เข้าห้องน้ำ แม้จะรู้สึกว่ากระเพาะปัสสาวะเต็มก็ตามเขามาหาฉันด้วยอาการมีไข้หนาวสั่นและปวดท้องส่วนล่างอย่างรุนแรง เราต้องส่งเขาไปแผนกฉุกเฉินทันทีหลังจากการใส่สายสวนปัสสาวะและทำให้เขามีอาการคงที่ การตรวจแสดงให้เห็นว่าเขาต่อมลูกหมากโตอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นสิ่งที่พัฒนามานานหลายปีเมื่อเราตรวจสอบประวัติของเขา เราพบว่าเขาแสดงอาการมานานแล้ว ปัสสาวะไหลอ่อนต้องตื่น3 ครั้งต่อคืนรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุด แต่เขาไม่เคยไปพบแพทย์เขาเองก็บอกฉันว่าคุณหมอครับ ถ้าผมมาเร็วกว่านี้ ผมคงไม่ต้องเจอกับความกลัวและความเจ็บปวดนี้ และเขาพูดถูกการตรวจสุขภาพประจำปีง่ายๆสามารถตรวจพบปัญหาก่อนที่มันจะถึงขั้นวิกฤตทางแก้ง่ายแต่ต้องเปลี่ยนนิสัยฟังร่างกายของคุณหากคุณรู้สึกว่าต้องปัสสาวะให้ทำโดยเร็วที่สุด แม้ว่าคุณจะกำลังดูโทรทัศน์อยู่ในการประชุมหรืออยู่ท่ามกลางกิจกรรมในกรณีของผู้ที่ตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืน อย่าพยายามกลั้นไว้จนถึงเช้าให้ปัสสาวะออกทันที ที่คุณรู้สึกการทำให้กระเพาะปัสสาวะว่างเปล่าเป็นประจำไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องต่อมลูกหมากเท่านั้น แต่ยังช่วยป้องกันการติดเชื้อนิ่วและความไม่สบายที่ไม่จำเป็นอีกด้วยจำไว้ว่าการเข้าห้องน้ำไม่ใช่เรื่องน่ารำคาญ แต่เป็นการลงทุนในสุขภาพระยะยาวของคุณ นิสัยที่ห้าสูบบุหรี่ทั้งแบบผู้สูบเองและผู้สูบมือสองมีน้อย สิ่งที่จะทำอันตรายได้มากเท่าและหลายวิธีเท่ากับยาสูบควันบุหรี่มีสารเคมีมากกว่า 7,000 ชนิด และอย่างน้อย 70 ชนิดถูกจัดว่าเป็นสารก่อมะเร็ง ซึ่งรวมถึงแคดเมียมเบนซีนและฟอร์มาลดีไฮด์และอย่าคิดว่ามันส่งผลกระทบต่อปอดเท่านั้นต่อมลูกหมากก็ได้รับผลกระทบเช่นกันเมื่อคุณสูบบุหรี่ หรือแม้แต่เมื่อคุณหายใจเอาควันของคนอื่นเข้าไปหลอดเลือดจะหดตัวสิ่งนี้จะลดการไหลเวียนของเลือด และดังนั้นปริมาณออกซิเจนที่ไปถึงเนื้อเยื่อรวมถึงต่อมลูกหมากด้วยออกซิเจนที่น้อยลง หมายถึงความสามารถในการซ่อมแซมความเสียหายของเซลล์และต่อสู้กับการอักเสบที่ลดลงยาสูบยังเพิ่ม ความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งเป็นกระบวนการที่อนุมูลอิสระโจมตีเซลล์และเร่งความชราของพวกมัน ในต่อมลูกหมากสิ่งนี้นำไปสู่การอักเสบเรื้อรังความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของต่อมลูกหมากโต และในบางกรณีความน่าจะเป็นที่สูงขึ้นของการพัฒนามะเร็งต่อมลูกหมาก ฉันเคยเห็นกรณีเช่นคุณริคาโด ชายวัย 67 ปีที่ไม่เคยสูบบุหรี่แต่ทำงานในอู่ซ่อมรถปิดเป็นเวลาหลายสิบปีหายใจเอาควันบุหรี่ของเพื่อนร่วมงานเข้าไป เขามาหาฉันด้วยอาการไอเรื้อรังและปัญหาทางเดินปัสสาวะแม้ว่าเขาจะไม่ได้จุดบุหรี่ในชีวิต แต่ต่อมลูกหมากและปอดของเขาก็ได้รับโทษเช่นเดียวกับผู้สูบบุหรี่ประจำข่าวดีคือร่างกายมีความสามารถในการฟื้นตัวอย่างน่าทึ่ง การเลิกสูบบุหรี่หรือการอยู่ห่างจากสภาพแวดล้อมที่มีควันจะช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นภายในไม่กี่สัปดาห์ และในระยะยาวจะลดความเสี่ยงของโรคต่อมลูกหมากและปัญหาสุขภาพร้ายแรงอื่นๆลงอย่างมากหากคุณสูบบุหรี่ ไม่ใช่แค่การเลิกด้วยความตั้งใจเท่านั้นให้ขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นจากแพทย์ของคุณ จากโครงการเลิกบุหรี่หรือด้วยการบำบัดทดแทนนิโคติน และหากคุณไม่สูบบุหรี่แต่ใช้ชีวิตร่วมกับผู้สูบบุหรี่ ให้พูดคุยกับพวกเขากำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่และหลีกเลี่ยงสถานที่ปิดที่มีการสูบบุหรี่เท่าที่จะทำได้ การหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์คือของขวัญสำหรับทั้งร่างกายของคุณและต่อมลูกหมากของคุณเชื่อฉันเถอะ มันจะขอบคุณคุณสำหรับการสูดอากาศที่ปลอดควันทุกครั้งนิสัยที่ 4 ละเลยการตรวจสุขภาพเป็นประจำในหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะในหมู่ผู้ชายสูงอายุมีแนวคิดที่ว่าการอดทนเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง พวกเขาเติบโตมาพร้อมๆกับวลีเช่น ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายเองหรือฉันไม่ใช่พวกที่รีบไปหาหมอ เพราะเรื่องเล็กน้อยและด้วยความคิดนี้ พวกเขาจึงปล่อยให้อาการที่สามารถแก้ไขได้ง่ายในระยะเริ่มต้นผ่านไปปัญหาคือต่อมลูกหมากมักจะไม่แสดงสัญญาณที่รุนแรงในช่วงแรก สัญญาณแรกว่ามีบางอย่างผิดปกติอาจจะบอบบางมาก เช่นปัสสาวะไหลอ่อนลงตื่นกลางดึกเพื่อปัสสาวะมากขึ้นหนึ่งครั้ง หรือใช้เวลาในการเริ่มปัสสาวะนานขึ้น 2-3 วินาทีหลายคนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเนื่องจากอายุ และไม่ขอความช่วยเหลือ ฉันจะเล่าเรื่องของคุณคาร์ลอสผู้ป่วยวัย 71 ปีเขามาที่คลินิกของฉันในเช้าวันอังคารด้วยอาการ ปวดอย่างรุนแรงและไม่สามารถปัสสาวะได้เลยตั้งแต่คืนก่อนเราต้องส่งเขาไปห้องฉุกเฉินทันที หลังจากการใส่สายสวนปัสสาวะ และทำให้เขามีอาการคงที่การตรวจแสดงให้เห็นว่าเขามีต่อมลูกหมากโตอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นสิ่งที่พัฒนามานานหลายปีเมื่อเราตรวจสอบประวัติของเขาเราพบว่าเขาแสดงอาการมานานแล้ว ปัสสาวะไหลอ่อนต้องตื่น3 ครั้งต่อคืนรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุดแต่เขาไม่เคยไปพบแพทย์เขาเองก็บอกฉันว่า คุณหมอครับถ้าผมมาเร็วกว่านี้ ผมคงไม่ต้องเจอกับความกลัว และความเจ็บปวดนี้ และเขาพูดถูก การตรวจสุขภาพประจำปีง่ายๆสามารถตรวจพบปัญหาก่อนที่มันจะถึงขั้นวิกฤตดังนั้นคำแนะนำของฉันสำหรับผู้ชายทุกคนที่มีอายุมากกว่า 50 ปี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปคือการตรวจระบบทางเดินปัสสาวะปีละครั้ง ซึ่งรวมถึงการตรวจร่างกายการตรวจแอนติเจนเฉพาะต่อมลูกหมากก็วงเล็บเปิดซอวงเล็บปิดในเลือด และเมื่อจำเป็นการตรวจทางทวารหนักฉันรู้ว่าสำหรับบางคน แนวคิดของการตรวจทางทวารหนักทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แต่มันเป็นกระบวนการที่รวดเร็วไม่เจ็บปวด และสามารถช่วยชีวิตได้ โดยการตรวจพบปัญหาก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องร้ายแรงนอกจากนี้ ในหลายกรณีเมื่อรวมกับการตรวจสารและอัลตราซาวด์จะทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนของสภาพต่อมลูกหมาก การตรวจพบแต่เนิ่นๆไม่เพียงแต่ช่วยให้รักษาต่อมลูกหมากโตได้ก่อนที่จะก่อให้เกิดความเสียหายเท่านั้น แต่ยังเพิ่มโอกาสในการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากในระยะเริ่มต้นอีกด้วย และในทางการแพทย์ การมาให้ทันเวลาคือทุกสิ่งทุกอย่างอย่ารอให้ความเจ็บปวดหรือความเร่งด่วนนำคุณไปโรงพยาบาลฉุกเฉิน การทำให้การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นนิสัยคือหนึ่งในของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณสามารถมอบให้กับตัวเองและครอบครัวของคุณได้นิสัยที่สามบริโภคเนื้อแดงมากเกินไปเนื้อแดงเป็นส่วนสำคัญของประเพณีการทำอาหารหลายอย่างการย่างเนื้อในครอบครัว สเต็กที่ดีบนเตาย่างเป็นช่วงเวลาที่เราเพลิดเพลินอย่างไรก็ตามเมื่อการบริโภคมากเกินไปและบ่อยครั้ง สุขภาพของต่อมลูกหมากของคุณอาจต้องจ่ายราคาที่สูงการศึกษาจำนวนมากพบว่าอาหารที่มีเนื้อแดงสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อแปรรูปเช่นไส้กรอกชูริโซหรือเบคอนมีความสัมพันธ์กับการอักเสบทั่วร่างกายที่เพิ่มขึ้น และการมีอยู่ของสารประกอบที่อาจก่อมะเร็งในบรรดาพวกมันคือเฮเทโรไซคลิกเอมีนวงเล็บเปิด aralcyclic amines HAS วงเล็บปิดซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเนื้อถูกปรุงด้วยอุณหภูมิสูงเช่นบนเตาย่างหรือในกระทะสารประกอบเหล่านี้เชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของมะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งประเภทอื่นๆ นอกจากนี้เนื้อแดงยังมีกรดอะราคิโดนิกวงเล็บเปิดหรือ arachidonic acid วงเล็บปิด ซึ่งเป็นไขมันชนิดหนึ่งที่เมื่อมีมากเกินไปจะส่งเสริมการผลิตสารอักเสบในร่างกาย และจำไว้ว่าการอักเสบเรื้อรังเป็นพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์สำหรับต่อมลูกหมากที่จะขยายตัว และเกิดอาการที่น่ารำคาญในคลินิกของฉัน ฉันได้เห็นกรณีที่ชัดเจนคุณอาตูโรชายวัย 65 ปีเคยชินกับการกินเนื้อวัวหรือเนื้อหมูเกือบทุกวัน เขามาพร้อมกับปัญหาการไหลของปัสสาวะ และความเจ็บปวดในอุ้งเชิงกรานหลังจากทบทวนนิสัยของเขาและอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างอาหารและการอักเสบของต่อมลูกหมาก เขาตัดสินใจลดการบริโภคเนื้อแดงเหลือสัปดาห์ละ2 ครั้งเขาแทนที่ด้วยปลาไก่และโปรตีนจากพืช เช่นถั่วเลนทินและเต้าหู้ใน 3 เดือนเขาไม่เพียงแต่รายงานว่าความรู้สึกไม่สบายในการปัสสาวะลดลงเท่านั้น แต่เขายังลดน้ำหนักและระดับคอเลสเตอรอลก็ดีขึ้นด้วยทางแก้ไม่ใช่การกำจัดเนื้อแดงออกไปโดยสิ้นเชิง หากคุณชอบมันแต่คือการควบคุมการบริโภคจำกัดไว้ที่1หรือ2 มื้อต่อสัปดาห์เลือกเนื้อส่วนที่ไม่ติดมัน และปรุงอาหารที่อุณหภูมิต่ำลงเพื่อลดการเกิดสารประกอบที่เป็นอันตรายการบริโภคปลาที่มีไขมันดีมากขึ้น เช่นแซลมอนหรือปลาแมคเคอเรลจะช่วยให้คุณได้รับกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีผลในการต้านการอักเสบ เนื้อสัตว์ปีกที่ไม่มีหนังเป็นอีกทางเลือกที่เบากว่า และโปรตีนจากพืชก็สามารถสร้างความอิ่มเอมใจได้เช่นกันเมื่อเตรียมอย่างสร้างสรรค์จำไว้ว่า สิ่งที่เราใส่ในจานของเราทุกวันมีผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของต่อมลูกหมากของเรา การลดเนื้อแดงเป็นการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยที่สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในระยะยาว นิสัยที่ 2 สะสมไขมันหน้าท้องไขมันที่สะสมในช่องท้องไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความสวยงามหรือขนาดกางเกงเท่านั้น พุงที่หลายคนคิดว่าเป็นส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการสูงวัยแท้จริง แล้วเป็นหนึ่งในปัจจัยที่อันตรายที่สุดต่อสุขภาพของต่อมลูกหมาก แตกต่างจากไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังโดยตรง ไขมันหน้าท้องส่วนลึกหรือที่เรียกว่าไขมันในอวัยวะภายในจะห้อมล้อมอวัยวะภายในเช่นตับ ลำไส้และแน่นอนว่าสร้างแรงกดดันต่อกระเพาะปัสสาวะและต่อมลูกหมากก็ไขมันนี้ไม่ได้อยู่เฉยแต่มันเป็นโรงงานของการอักเสบที่ทำงานทางเมตาบอลิซึมไขมันในอวัยวะภายในผลิตสารเคมีที่เพิ่มกิจกรรมของเอนไซม์ที่เรียกว่าอะโรมาเทสวงเล็บเปิดโรเมเดสวงเล็บปิดเอนไซม์นี้จะเปลี่ยนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเป็นเอสโตรเจนผลลัพธ์คือระดับเทสโทสเตอโรนที่ต่ำลง และระดับเอสโตรเจนที่สูงขึ้นในร่างกายของผู้ชายซึ่งสามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของต่อมลูกหมากและทำให้อาการแย่ลงนอกจากนี้น้ำหนักส่วนเกินที่สะสมในช่องท้องยังสร้างแรงกดดันทางกลไกอย่างต่อเนื่อง ต่อกระเพาะปัสสาวะและต่อมลูกหมากก็สิ่งนี้สามารถแปลเป็นความเร่งด่วนในการปัสสาวะที่เพิ่มขึ้น ความรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุดและความรู้สึกไม่สบายเมื่อนั่งเป็นเวลานานในการปรึกษาหารือ ฉันได้ทำงานร่วมกับผู้ป่วยเช่นคุณเฟอร์เป้วัย 69 ปีที่มาด้วยความกังวลเกี่ยวกับความถี่ในการเข้าห้องน้ำและความยากลำบากในการปัสสาวะ เขามีรอบเอวที่ค่อนข้างใหญ่ และหลังจากการตรวจเรายืนยันว่าต่อมลูกหมากของเขาขยายใหญ่ขึ้น ส่วนหนึ่งของการรักษาคือแผนการลดไขมันหน้าท้องผ่านการเปลี่ยนแปลงอาหารและการเดินประจำวัน ใน 6 เดือนเขาไม่เพียงแต่ลดขนาดเอวได้หลายเซนติเมตรเท่านั้น แต่ยังมีอาการทางเดินปัสสาวะที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกุญแจสำคัญคือ การลดน้ำหนักอย่างค่อยเป็นค่อยไป และยั่งยืนไม่ใช่เรื่องของการอดอาหารสุดโต่งแต่เป็นการลดน้ำตาลทรายขาวอาหารที่แปรรูปสูงและไขมันที่ไม่ดีต่อสุขภาพในขณะที่เพิ่มการบริโภคผัก ผลไม้โปรตีนไม่ติดมันและไขมันที่ดีต่อสุขภาพเช่นอะโวคาโดหรือน้ำมันมะกอกในส่วนของการออกกำลังกาย แม้แต่กิจกรรมโอบาบา เช่นการเดิน 30 นาทีต่อวันการว่ายน้ำหรือการฝึกไทชีก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ การเคลื่อนไหวช่วยเผาผลาญไขมันปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตและลดการอักเสบทั่วร่างกายการลดไขมันหน้าท้องไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อต่อมลูกหมากเท่านั้น แต่ยังปรับปรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดพลังงานและคุณภาพชีวิตของคุณและเชื่อฉันเถอะว่า ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มก้าวไปในทิศทางนั้นนิสัยที่หนึ่งใช้ชีวิตอยู่กับความเครียดเรื้อรังจากปัจจัยทั้งหมดที่ทำลายต่อมลูกหมาก นี่อาจเป็นปัจจัยที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุดนั่นคือความเครียดเรื้อรังเราไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้ แต่ผลกระทบของมันรู้สึกได้ทั่วร่างกายและต่อมลูกหมากก็ไม่มีข้อยกเว้นเมื่อเราอยู่ภายใต้ความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นความกังวลทางการเงินปัญหาครอบครัวโรคภัยไข้เจ็บของตนเองหรือของคนที่รัก ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลวงเล็บเปิดคอร์ติซอลวงเล็บปิดอย่างต่อเนื่องในปริมาณเล็กน้อยและในบางครั้งคอร์ติซอลช่วยให้เราตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินแต่เมื่อมันอยู่ในระดับสูงวันและวันเล่ามันจะทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายและรบกวนความสมดุลของฮอร์โมนในผู้ชายคอร์ติซอลที่มากเกินไปสามารถลดระดับเทสโทสเตอโรนและส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันซึ่งอำนวยความสะดวกในการอักเสบและการขยายตัวของต่อมลูกหมากนอกจากนี้ความเครียดที่ยืดเยื้อยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานและเส้นประสาทที่ควบคุมการปัสสาวะมันเหมือนกับว่าร่างกายอยู่ในโหมดตื่นตัวอยู่เสมอโดยมีกล้ามเนื้อตึงและกระเพาะปัสสาวะที่ไวต่อสิ่งกระตุ้นมากขึ้นฉันเคยดูแลผู้ป่วยเช่นคุณเอเตบันวัย 70 ปีที่มาด้วยอาการปวดอุ้งเชิงกรานความเร่งด่วนในการปัสสาวะอย่างต่อเนื่องและนอนหลับยากการตรวจของเขาไม่แสดงการติดเชื้อหรือต่อมลูกหมากโตอย่างรุนแรงแต่เขาใช้ชีวิตอยู่กับความเครียดในระดับสูงเนื่องจากการดูแลภรรยาที่ป่วยเมื่อเขาเริ่มฝึกเทคนิคการผ่อนคลายและการดูแลตนเองอาการของเขาก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดการจัดการความเครียดไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่เป็นส่วนสำคัญของการดูแลสุขภาพและมันไม่ใช่เรื่องของการไม่กังวลเพราะเราทุกคนมีความรับผิดชอบแต่เป็นการรวมการปฏิบัติที่ช่วยลดความตึงเครียดการออกกำลังกายง่ายๆก็คือการหายใจเข้าลึกต่อทางกระบังลมนั่งสบายได้หายใจเข้าทางจมูกนับถึง4รู้สึกถึงหน้าท้องที่ขยายออกและหายใจออกช้าต่อทางปากนับถึง6การทำซ้ำหลายครั้งต่อวันสามารถลดระดับคอร์ติซอลและผ่อนคลายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานได้กิจกรรมทางกายภาพเอบาบาเช่นการเดินการยืดเส้นยืดสายหรือการฝึกไทชีก็ช่วยปล่อยสารเอนดอร์ฟินซึ่งเป็นยาแก้พิษตามธรรมชาติสำหรับความเครียดการติดต่อทางสังคมการใช้เวลาร่วมกับเพื่อนครอบครัวหรือกลุ่มชุมชนช่วยเสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์และช่วยลดความรู้สึกของภาระและแน่นอนว่าการนอนหลับให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญการนอนหลับเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมและควบคุมฮอร์โมนหากคุณรู้สึกว่าความเครียดกำลัง overwhelming คุณอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญบางครั้งการพูดคุยกับนักบำบัดหรือที่ปรึกษาอาจมีความจำเป็นพอต่อกับการรักษาทางการแพทย์การควบคุมความเครียดไม่เพียงแต่จะทำให้คุณมีความสงบทางจิตใจมากขึ้นเท่านั้นแต่ยังเป็นพันธมิตรที่มีประสิทธิภาพในการรักษาต่อมลูกหมากของคุณให้แข็งแรงและคุณภาพชีวิตของคุณให้สมดุลตอนนี้เรามาถึงตอนท้ายของการเดินทางนี้แล้วให้เราทบทวน10นิสัยที่ทำลายต่อมลูกหมากที่เราได้เห็นทีละข้อดื่มน้ำน้อยนั่งอยู่กับที่เป็นเวลาหลายชั่วโมงบริโภคคาเฟอีนมากเกินไปกินอาหารรสเผ็ดและอาหารแปรรูปมากเกินไปกลั้นปัสสาวะสูบบุหรี่ทั้งแบบผู้สูบเองและผู้สูบมือสองละเลยการตรวจสุขภาพบริโภคเนื้อแดงมากเกินไปสะสมไขมันหน้าท้องใช้ชีวิตอยู่กับความเครียดเรื้อรังคุณอาจคิดว่ามันเป็นรายการที่ยาวแต่ฉันอยากให้คุณจำสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งไว้คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในทันที บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียวในกิจวัตรประจำวันของคุณก็เพียงพอที่จะเริ่มสังเกตเห็นการปรับปรุง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆสามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้หากรักษาไว้ตลอดเวลาดังนั้นคำเชิญของฉันในวันนี้จึงง่ายๆอย่าเลือกนิสัยหนึ่งในนี้ และเริ่มเปลี่ยนมันในสัปดาห์นี้อาจเป็นการดื่มน้ำมากขึ้น การลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวทุก30 นาทีหรือการลดกาแฟลงครึ่งหนึ่ง สิ่งสำคัญคือการก้าวแรกเมื่อคุณสังเกตเห็นประโยชน์ คุณจะก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงอื่นหนุนได้ง่ายขนาง